สวัสดีครับ วันนี้เราก็เข้าสู่อารยธรรมขอมแล้วนะครับ ส้มทำเป็นเดือน เรียนเชิญได้เลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราเข้ามาสู่ในเรื่องอารยธรรมขอมในประเทศไทยนะครับ ผมจะมาพูดถึงอารยธรรมที่สำคัญที่สุดของ ที่เป็นความเป็นมาของอารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดในเอเชียอุษาคเนย์นะครับ คือขอมโบราณนะครับ ขอมโบราณนะครับ มีต้นกำเนิดมาในราวปีพุทธศตวรรษที่ 12 นะครับ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ นครวัดนครธมซึ่งมีปราสาทบายนอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งมีความใจความสำคัญของในดินแดนของอารยธรรมขอมนี้นะครับ แผ่ อาณาเขตมาถึงลาวไทยและเวียดนามนะครับผม การศึกษาของอารยธรรมขอมนะครับ ที่มีการเริ่มการศึกษาก็ราวในปีพุทธศตวรรษที่ 25 นะครับ โดยชาวตะวันตกนะครับ ซึ่ง เป็นชาวฝรั่งเศสซะส่วนใหญ่นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ อารยธรรมขอมนี้คน กัมพูชาจะเข้าใจว่า กัมพูชาหรือนครวัดนครธมเนี่ยเป็นเทพเจ้าเนรมิตขึ้น มานะครับ การศึกษาในทางด้านของโบราณคดีก็มีทางภาษา ทางอักษร ทางโบราณวัตถุนะครับ เราสามารถแบ่งความเจริญของอาณาจักรขอมโบราณได้ทั้งหมด 3 ยุคนะครับ ได้แก่ สมัยก่อนพระนครนะครับ ซึ่งเป็นสมัยแรกเริ่มในการทำ อารยธรรมขอมนะครับ แบ่งได้เป็น 2 ยุคได้แก่นะครับ ยุคฟูนันในราวปีพุทธศตวรรษที่6ถึง11นะครับอาณาจักรเจนละนะครับ ในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 14 นะครับ2นะครับ สมัยพระนครนะครับ ซึ่งนับเป็นสมัยทองหรือสมัยรุ่งเรืองที่สุดแห่งอารยธรรมขอมนะครับ อยู่ในช่วงราวกลางพุทธศตวรรษ ที่ 14 ถึง 20 นะครับ 3 นะครับ สมัยพระนครหรือสมัยเสื่อม ราวพุทธศตวรรษที่ 20 ลงมานะครับ ในส่วนดินแดนที่ติดกับประเทศไทยเนี่ยนะครับ ได้มีการค้นพบร่องรอยอารยธรรมที่เป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งที่เป็นศิลาจารึก และเป็นโบราณวัตถุและโบราณสถานนะครับ หลักฐานที่พบดังกล่าวบ่งชี้ได้ว่าในดินแดนเนี้ยนะครับ ในประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นดินแดนที่อยู่ติดกับประเทศไทย โดยมีการสัญจรคือเทือกเขาพนมดงรักนะครับ ซึ่งมีเส้นทางราชมรรคาทั้งหมด 225 เส้นทางนะครับ จุดสุดท้ายที่มาสิ้นสุดก็คือ พิมายนั่นเองนะครับผม เราจะมาพูดถึงอารยธรรมที่เข้ามาในช่วงตอนเริ่มต้นก็คือราวพุทธศตวรรษที่ 12 หรือประมาณปีพศ 1100 ถึง 1200 เป็นต้นมานะครับ โดยเข้ามาในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันตกนะครับ ต่อมานะครับ จนกระทั่งในราวปีพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 นะครับ ประมาณพศ 1500 ถึง 1750 นะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่มี กัมพูชาได้เจริญรุ่งเรืองในทางวัฒนธรรมมากที่สุดนะครับ ซึ่งมาแผ่ไปถึงทางภาคตะวันตกอีกด้วย ต่อมานะครับ จะเป็นเส้นทางติดต่อระหว่างบ้านเมืองของโบราณในสองดินแดนนะครับ จะมีทางเข้ามาจากทางอำเภออรัญประเทศอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับ แล้วก็มีทางอยู่ทางส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเราเนี่ย จะแบ่งทางแม่น้ำโขงนะครับ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ใช้แม่ทางแม่น้ำมูลด้วยนะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยส่วนบนสามารถแบ่งออกได้มาจากสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษซึ่งใช้ติดต่อในชายแดนในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้นะครับ คือเส้นทางอะไรรู้ไหม เขาพนมดงรักนะครับ คือเป็นเส้นทางโบราณที่มีการข้ามระหว่างของโบราณกับในดินแดนไทยมีการข้ามมากันบ่อยนะครับ นอกจากนี้ยังค้นพบร่องรอยถนนโบราณนะครับ ตัดจากเมืองพระนครตรงข้ามชายแดนไทยบริเวณที่ตั้งปราสาทเมืองธมนะครับ ในเขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ และตัดผ่านเข้ามาพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปจนถึงอำเภอพิมาย จังหวัดโคราชนะครับ ตามแนวทางโบราณ ดังกล่าวนี้มีการขุดพบแผนผังอีกเยอะเลยนะครับ ในรูปแบบหมดอีก 17 แห่งนะครับ ตั้งอยู่เป็นระยะระยะด้วยที่ตั้งในเขตประเทศไทย ก็มีคนพบทั้งหมด 9 แห่ง อีก 8 แห่งอยู่ในเขตกัมพูชานะครับ หลักฐานทางเนี้ยได้กล่าวข้อมูลเนี้ยอาจจะมีการว่า มีมาจากจารึกที่ปราสาทพระขันนะครับ ซึ่งเป็นปราสาทของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่กล่าวว่ามีถนนตัดผ่านตัดจากเมืองพระนครราชธานีนะครับ ตัดมายังเมืองพิมาย และตามแนวถนนดังกล่าวนี้มีอาคารที่จารึกเรียกว่าวันนิคฤหะนะครับ หรือบ้านไฟนะครับ ทั้งหมด 17 แห่งนะครับ เราสามารถ เห็นได้เลยว่าอารยธรรมขอมเนี่ยจะมีการสร้าง พวกบายนปราสาทอะไรเยอะมากเลยนะครับ ต่อมานะครับร่องรอยที่แสดงให้เห็นถึงการแพร่ หลายของอาณาจักรขอมในดินแดนไทยนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย แบ่งออกเป็นทั้งหมด3ประเภทได้แก่จารึกของโบราณนะครับ ศิลปกรรมนะครับ และร่องรอยหลักฐานของการตั้งถิ่นฐานบ้านเมือง และระบบการจัดน้ำจัดวางรูปแบบน้ำนะครับ จารึกเขมรนะครับ ส่วนใหญ่เป็นจารึกที่พบในกัมพูชาและในไทยนะครับ ข้อมูลได้จากการอ่านแปลจารึกเนี่ยนอกจากที่แสดงการติดต่อสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างบ้านเมืองโบราณทั้งสองดินแดนนะครับยังแสดงให้เห็นการแพร่หลายของศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ ลัทธิมหายาน ของอาณาจักรกัมพูชานะครับ ถือว่าเป็นอาณาจักรที่มีการเผยแผ่ศาสนาเข้ามาเยอะที่สุดนะครับ จารึกที่พบในประเทศกัมพูชา1นะครับจารึกที่ปราสาทนครวัดนะครับแล้วก็มีการเป็นจารึกที่สลักภาพเขาเรียกว่าภาพการยกขบวนทัพในพระเจ้าสุริยะวรมันที่2นะครับอยู่ที่ระเบียงคด ด้านที่1นะครับ ด้านใต้มี2แห่งอยู่ใกล้กัน แรก เรียกว่าทัพจากเมืองระโวนะครับแรกที่2คือขบวนทัพจาก ชาวสยามหรือคนของพระเจ้าสยามว่า สยามกุ๊ก <laughs> นะครับต่อมานะครับจารึกพระขันนะครับจารึกปราสาทพระขันเนี่ยจะเป็นจารึกสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับ มีการค้นพบรูปฉลองพระองค์ที่เป็นสมมุติเทพคือพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับขึ้นในบ้านเมืองทั้งหมด23แห่งนะครับในบรรดา เมืองดังกล่าว6แห่งเนี่ยอยู่ในประเทศไทยคือละโวนะครับเชื่อว่าเป็นเมืองลพบุรีนะครับสุวรรณปุระคือสุพรรณบุรีนะครับ ศรีพัมพระปุระคือเมืองสกลนารายณ์นะครับหรือจังหวัดราชบุรีในปัจจุบันนะครับ ต่อมานะครับคือเมืองราชบุรีคือสิงห์ชัยสิงหบุรีนะครับคือบริเวณที่ตั้งปราสาทเมืองสิงห์นะครับจังหวัดกาญจนบุรีศรีชัยวรปุระบุรีก็คือเมืองเพชรบุรีนะครับคือมันจะมีการแบ่งแยกอารยธรรมที่กินมาถึงทางภาคตะวันตกด้วยนะครับ ก็บ้านไฟมีทั้งหมด17แห่งตามที่ผมเคยได้บอกไว้นะครับ ต่อมานะครับจารึกปราสาทตาพรมนะครับจารึกสมัยสมเด็จ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยกล่าวว่ามีอโรคยาสารหรือโรงพยาบาลเนี่ยหรือตามที่เราต้องพูดคืออโรคยาสารานะครับ ตั้งอยู่ในวิสัยคือจังหวัดวิสัยก็คือภาษาขอมก็แปลว่าจังหวัดหรือเมืองนะครับ ต่างๆของ อาณาจักรรวมทั้งหมด102แห่งนะครับมีการค้นพบหลักฐานจารึกและศาสนา ที่เกี่ยวข้องกับอโรคยาศาลาเนี่ยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานทั้งหมด30แห่งนะครับ จารึกในประเทศไทยนะครับส่วนมากค้นพบอยู่ทางภาคอีสานกับภาคตะวันออกนะครับส่วนใหญ่ภาคกลางเนี่ยจะพบบ้างแต่อาจจะน้อยนะครับซึ่งเป็น ข้อมูลที่การอ่านแปลจารึกเนี่ยทำให้เชื่อได้ว่าการแผ่หลายของอารยธรรมในดินแดนเนี่ยประเทศไทยปัจจุบันในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 18 เนี่ย มาเริ่มจากภาคอีสานก่อนที่จะไปสู่ภาคอื่นๆนะครับ ก็ เราสามารถดูได้เลยนะครับต่อมานะครับเราจะ มาพูดถึงเรื่อง ศิลปกรรมนะครับศิลปกรรมที่มีความโดดเด่นทางอารยธรรมขอม นะครับผมจะแบ่งแยกทั้งหมด4ยุคนะครับไม่4ยุคเดี๋ยวมันมีทั้งหมดคือศิลปะขอมเมืองพระนคร สมัยขอมสมัยหัวเลี้ยวหัวต่อสมัยเมืองพระนครนะครับก็เป็นศิลปะเล็กๆน้อยๆนะครับที่คนส่วนใหญ่เขามักจะไม่ค่อยรู้กันนะครับจะมีแบบรายละเอียดเยอะมากมีแบบกุเรนนะครับมีศิลปะแบบพระโคศิลปะแบบปาเคงเกาะแกรงแปรูปันท้ายสีเกลียงปาบวนนครวัดและบายนนะครับโอ้จับได้ไงวะ ต่อมานะครับโบราณสถานของ ขอมที่พบในประเทศไทยนะครับจากการสำรวจของผมที่ผมไปศึกษามาเนี่ย พบว่าโบราณสถานขอมในประเทศไทยมีมากกว่า200กว่าแห่งนะครับแต่อาจจะมีการค้นพบยังไม่หมดเท่านั้นเอง ซึ่งมีอายุตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่12ถึง13ในปัจจุบันนะครับ ประมาณปีพ.ศ. 1100 ถึง 1250 และในพุทธศตวรรษที่15ถึง18หรือ ปีพ.ศ. 1450 ถึง 1750 นะครับซึ่งพบมากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของเรานั่นเองนะครับ ตัวอย่าง โอเคนะครับเราจะมาพูด ถึงตัวอย่างของอาณาจักรขอมหรือศิลปะขอมและสถานที่ตั้งดังนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวอย่างปราสาทขอมที่พบในประเทศไทยนะครับ ปราสาทขอมในราวปีพุทธศตวรรษที่12ครับได้แก่ปราสาทบ้านดงเมืองเตยจังหวัดยโสธรนะครับเป็นตัวอย่าง ปราสาทที่เก่าที่สุดในอารยธรรมขอมนะครับในประเทศไทยนะครับต่อมานะครับปราสาทขอมในอายุราวพุทธศตวรรษที่13นะครับได้แก่ปราสาทภูมิโปนจังหวัดสุรินทร์นะครับปราสาทบ้านน้อยและปราสาทเขาน้อยจังหวัดสระแก้วนะครับ ปราสาทอายุราวพุทธศตวรรษที่15นะครับครึ่งของพุทธศตวรรษที่16ได้แก่ปราสาทเมืองแขกปราสาทโนนกู่อำเภอสูงเนิน นะครับปราสาทบ้านปรางอำเภอเมืองจังหวัดโคราชนะครับปราสาทสังสินชัยจังหวัดสุรินทร์ปราสาทแขก ปรางแขกนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ ปราสาทตำหนักไทรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปราสาทขอมอายุราวครึ่งพุทธศตวรรษที่16ก็ ถึงกลางพุทธศตวรรษที่17ได้แก่ปราสาทบ้านพวง ปราสาทเมืองตาทมจังหวัดสุรินทร์นะครับ กู่พามจำศีล ปราสาทพนมวันนะครับ อำเภอจังหวัดโคราชนะครับปราสาทเมืองต่ำหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับปราสาทกุกกาสิงห์จังหวัดร้อยเอ็ดปราสาทสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษปราสาทนารายณ์แจงแวงจังหวัดสกลนครและปราสาทสะดอกกลมจังหวัดสระแก้วนะครับ ที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นส่วนน้อยนะครับที่ยังไม่ถึง18นะครับคือมันเยอะมากรายละเอียดนะครับ แต่ผมจะพูดได้เลยนะครับว่าการที่มีอารยธรรมขอมเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ต้องตามมาคือ ร่องรอยการใช้เรื่องน้ำของ
ของอารยธรรมขอมเป็นต้นนะครับผม
ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องการทำแหล่งน้ำนะครับแบบของขอมนะครับด้วยการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับพบในภาค อีสานเยอะที่สุดที่พบในภาคอีสานเยอะที่สุดเพราะหนึ่งภาคอีสานเป็นเมืองที่แห้งแล้งในช่วงหน้าร้อนนะครับซึ่งต้องมีการสร้างสระเก็บไว้และอีกส่วนหนึ่งเขาจะทำเป็นประกอบพิธีทางศาสนา นะครับได้แก่ บารายใกล้ปราสาทพนมวันจังหวัดโคราชนะครับมีขนาดทั้งหมด 2,000 คูณ 550 เมตรยกกำลังสองฝึกแหละ <laughs> ต่อมาครับบารายเมืองพิมายมีขนาด 1,300 เมตร คูณ 700 เมตรนะครับบารายเชิงเขาพนมรุ้งเนี่ยอยู่ตรงบริเวณเขาเรียกว่าบริเวณตีนเขานะครับก่อนที่จะขึ้นไปพนมรุ้งเนี่ยผมไปเห็นมาแล้ว เขาชื่อว่าปัจจุบันว่าสระบัวลายนะครับมีขนาด 850 คูณ 350 เมตรนะครับ บารายเมืองต่ำนะครับอยู่บุรีรัมย์เหมือนกันนะครับ กว้าง 1,150 เมตรคูณ 400 เมตรครับประมาณนี้ ต่อมา นอกจากนี้ บารายพนมรุ้งเนี่ยและบารายเมืองต่ำเนี่ยยังมีเครือข่ายการขุดคลองนะครับที่ขุดเป็นลำน้ำธรรมชาติเชื่อมต่อถึงกันด้วยนะครับร่องรอยดังกล่าวแสดงให้ถึงการจัดระบบน้ำที่สุดยอดมากนะครับแบบขอมที่เขาเรียกว่าหล่อเลี้ยงพืชพื้นที่ได้กว้างมากนะครับอารยธรรมขอมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบสำคัญมากคือเขามองทะลุปรุโปร่งว่า ขอมเนี่ย คือชาวบ้านต้องอยู่ใกล้กับเทวสถานเพราะหนึ่งถ้ามีเทวสถานต้องมีหมู่บ้าน และหมู่บ้านต้องใช้อะไรต้องใช้น้ำเพราะที่สำคัญที่สุดคือการใช้น้ำดำรงอาชีพและดำรง อาศัยอยู่ นะครับผมเราจะมาปิดเรื่องอารยธรรมขอมณตอนนี้แล้วนะครับเพราะ อารยธรรมขอมเนี่ยคือเป็นอารยธรรมที่ยืนยาวมากพูดวันนี้คงพูดไปหมดหรอกนะครับผมขอฝากอะไรไว้ให้ข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราลองพิจารณาดูแล้ว ร่องรอยหลักฐานของโบราณคดีที่พบในประเทศไทยนะครับอย่างรอบคอบและศึกษาประวัติศาสตร์ อาณาจักรกัมพูชาให้ละเอียด เราคงไม่ รวมเอาดินแดนที่ เป็นของประเทศไทยอยู่ปัจจุบันไว้ในดินแดนอารยธรรมกัมพูชาเขมรได้ทั้งหมดนะครับเพราะ พื้นที่ไม่มีจำกัด ในบริเวณคำว่าอารยธรรม ขอบคุณครับ